สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางนะครับนิเคอิเช้า VIP กับนิเคอิบ่าย VIP นะครับซึ่งผมไม่ได้ลงมาให้ 2 วันแล้วเนาะนะครับก็ปรับสูตรอยู่นะครับ เพราะว่าสูตรของผมมันส่วนใหญ่ลงแนวทางให้มันเข้าหลักร้อยกับหลักสิบเนาะ นะครับมันไม่ได้เข้าตำแหน่งที่ว่า หลักหน่วยหลักสิบนะครับก็ลองปรับ ใหม่นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดได้เลยอยู่แค่2ตัวนะครับที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดู นิเคอิเช้า VIP เนาะ แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับก็2แนวทาง ก็มาดูชุดวินนะครับชุดวินวันนี้2 3นะครับ7 8 9กับ2 3 7 8 9นะครับ ตัวที่ผมจะเน้นให้วันนี้ก็เน้นในที่เลข2กับเลข3เลข2กับเลข3ตัวที่เน้น นะครับเน้นที่เลข2นะครับตัวเดียวก็คือจับไล่เลยเนาะนะครับเหมือนเดิมนะครับ2 3 27 28 29นะครับ4ชุดนะครับ3ตัวจับให้2ชุดนะครับ927และอีกตัวหนึ่งผมจับที่เลข3แล้วผมเน้นที่27นะครับก็จะเป็น937เนาะ ก็เน้นใน27นะครับ ก็เลขเด่นอีกตัวนะครับก็เลยจับให้37นะครับ3ตัว หรือใครจะจับเพิ่มเติมก็ได้เนาะ37 27 37ผมเน้นในที่เลข2นะครับ จุดวินก็ตามนี้เลยนะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับ กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP ก็ ชุดวินนะครับ62458นะครับ62458เลขเด่นนะครับ6กับ2สังเกตดูแนวทางเนาะ2แนวทางนี้ชนกันที่เลข2นะครับ ในเช้าก็บ่ายนะครับ มีโอกาสมา แต่สำหรับบ่าย ผมก็เน้นในตัวเดียวกันนะครับเลข2แต่จุดนี้ผมจับให้2อย่างละ2ชุดนะครับ6 2ชุดแล้วก็2 2ชุดนะครับ ก็เริ่มจากเลข6ก่อนเนาะ ผมจับให้ที่65กับ68นะครับ ส่วนเลข2ก็เหมือนกันนะครับ25กับ28ก็จะเพิ่มเติมก็ได้นะครับเลข4นะครับจะเป็น64แล้วก็24 3ตัวผมจับให้ที่6 2 5แล้วก็6 2 8 ส่วนท่านใดที่เล่นเลขเบิ้ลนะครับก็เอาเลขเด่นมาเบิ้ลนะครับอย่างนี้ก็2 2 3 3 6 6 2 2นะครับ ก็มีติด25กับ28เนาะเลข2 25กับ28นี่ก็27ก็28ก็ติดไปด้วยนะครับ ตัวรอง เรามาดูวินพิเศษเนาะวินพิเศษผมเขียนไว้ข้างบนแล้วกันเนาะนะครับ ก็เลขเด่นมารวมกันนะครับบางทีมันสลับแนวทางกันนะครับผมก็ไม่ได้ปล่อยมาหลายวันแล้วเนาะ วินพิเศษ ก็จับที่23นะครับเลขเด่น23ส่วนนี้62 23ก็ ใส่แค่เลข6ลงไปนะครับ ส่วนเลขกำลังวันนะครับ ก็ วันพุธ นะวันพุธก็4กับ8ส่วนเลขสูตรกำลังวันมันก็ได้4กับ0นำใส่ไปที่4กับ0เนาะไอ้4กับ8ครับเป็นวินพิเศษ หรือเพื่อนท่านจะเติมสูตรมาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับก็เติม ก็วินได้ทั้ง4แนวทางนะครับชุดวินชุดนี้ผมเติมให้เลยนะครับ ก็เป็นวิน6ตัว วิน6ตัวก็นำไปใช้ได้ทั้ง6แนวทางทั้ง4แนวทางนะครับ ก็จะเป็นนิเคอิเช้า VIP แล้วก็เช้าปก บ่าย VIP แล้วก็บ่ายปกนะครับก็สามารถเอาชุดวินตัวนี้นะครับ ไปวินได้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 19 เดือน 3 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับก็ให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ